ครับ สวัสดีครับ ช่างดล Master Car ครับ วันนี้ช่างดลพบปัญหาใน Isuzu D-Max อีกหนึ่งคันนะครับ มาด้วยอาการเครื่องยนต์วิ่งไม่ออก เร่งไม่ขึ้น อืด ไม่มีแรงนะครับ แล้วก็เครื่องยนต์มีอาการสะดุดนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่าสาเหตุที่เกิดขึ้นนะครับสำหรับท่านผู้ใช้รถ Isuzu เครื่องยนต์ดีเซลในตระกูล D-Max นะครับที่เป็น Common Rail นะครับ ถ้าท่านพบปัญหาวิ่งไม่ออก อืด เครื่องสะดุด สั่นนะครับ เร่งไม่ขึ้น กินเชื้อเพลิง เดี๋ยวมาดูกันครับ สาเหตุของคันนี้นะครับ ช่างดลนำคอมพิวเตอร์สแกนเนอร์เข้าไปตรวจสอบแล้วนะครับ ไปอ่านค่าการทำงานของระบบหัวฉีดทั้ง สี่ สูบ ก็พบว่าหัวฉีดสกปรกอุดตัน ข้อแรกนะครับ ข้อที่สองนะครับ intake air temp นะครับ ความร้อนสะสมสูงในท่อร่วมนะครับ ก็พบว่ามีเขม่าครับเข้าไปเกาะ นะครับ ที่ผนังท่อร่วมเยอะมากนะครับนี่แหละครับไม่ต้องแปลกใจครับว่าทำไมนะเครื่องยนต์ถึงมี ความร้อนสะสมสูงนะครับ วิ่งไม่ออกเคกอืด แล้วก็ตัว อี จี อาร์ นะครับ มอเตอร์ อี จี อาร์ สกปรกนะครับ เดี๋ยวทำการล้างไปทีเดียวนะครับ แล้วก็ลิ้นปีกผีเสื้อ นะครับ สกปรกด้วยนะครับ นี่แหละครับ เป็นสาเหตุที่ทำให้เครื่องยนต์มีเสียงเค เครื่องยนต์อืด วิ่งไม่ออก เร่งไม่ขึ้น แล้วก็หัวฉีดนะครับ สกปรกอุดตันจากการใช้งานนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ท่านที่ใช้รถในตระกูลดีเซลนะครับ ควรตรวจเช็คนะครับ วาล์ว ไอ ดี ไอเสียทุกๆ ห้าหมื่น กิโลนะครับ คันนี้เปิดฝาวาล์วมาแล้ว เดี๋ยวเช็คระยะ clearance วาล์วนะครับ แล้วก็เปลี่ยนยางฝาครอบวาล์วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูแลในส่วนของยางเบ้าหัวฉีดนะครับ แล้วก็ยางรองหัวฉีด รวมถึงแหวนรองหัวฉีดด้วยนะครับ เปลี่ยนพร้อมกันทีเดียว ใช้อะไหล่แท้ครับ ซ่อมจบหมดปัญหาแน่นอน ทุกๆ ห้าหมื่น กิโลนะครับ ควรตรวจเช็คนะครับ ในส่วนของหัวฉีดทำความสะอาดล้างทำความสะอาดหัวฉีดนะครับ แล้วก็ล้างท่อร่วม ไอ ดี นะครับ ตรวจเช็คปรับตั้งวาล์ว ไอ ดี ไอเสียนะครับ แล้วก็เปลี่ยน กรองโซล่า หนึ่งลูกนะครับ แล้วก็ทำความสะอาดนะครับ ทำความสะอาดนะครับ ตัวลูกลอยในถังเชื้อเพลิงดีเซลนะครับ ก็จะมีกรองทำความสะอาดนี่ฮะสกปรกนะฮะเนี่ย เดี๋ยวเราจะทำความสะอาดนะครับเนี่ยฮะกรองตัวนี้ฮะเดี๋ยวสามารถล้างได้นะครับเนี่ย สกปรกนะครับ ต้องล้างด้วยนะครับ ในถังเชื้อเพลิงนะครับ ไม่เช่นนั้นสิ่งสกปรกนะครับ จะไปเกาะอยู่ที่หัวฉีดนะครับ กรองโซล่าก็สกปรกเนี่ยฮะ ห้าหมื่นโลครับ เปลี่ยนทิ้งเลยนะครับ ดูแลแบบนี้นะฮะ ใช้เงินไม่แพง แต่ถ้าปล่อยให้เครื่องยนต์เสียหาย หรือหัวฉีดเสียหาย แม้แต่หัวเดียวหัวฉีด หลักหมื่นครับ แพงมากนะครับ ดูแลพวกนี้ใช้เงินหลักพันครับ แต่ถ้าหัวฉีดได้รับความเสียหาย ท่านเสียสตางค์แพงแน่นอนหลักหมื่นต่อหัวนะครับ หลักหมื่นต่อหัว เพราะฉะนั้นนะครับ ดูแลรถอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอเป็นสิ่งสำคัญนะครับ ถ้าท่านพบปัญหา อย่าลืมนำรถเข้ารับบริการตรวจเช็คที่อู่ใกล้บ้านร้านประจำหรือศูนย์บริการนะครับ และให้ช่างนะครับ ตรวจเช็คอย่างละเอียดนะครับ พร้อมแจ้งก่อนนะครับว่าอะไรเสียค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ ใช้อะไหล่แท้อะไหล่เทียมหรืออะไหล่มือสอง คุยตกลงราคาและการรับประกันให้ชัดเจนก่อนตกลงซ่อมนะครับ ทุกวันพฤหัสติดตามไลฟ์สด ถามตอบปัญหารถยนต์ ทางเพจ Facebook และทาง YouTube Channel ช่างดล Master Car เวลาเที่ยงถึงบ่ายโมงนะครับ และทุกวันเสาร์ครับ ทางสถานีวิทยุ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยห้า รายการ Master Car เวลาดี ห้าโมงถึงหกโมงเย็น ท่านที่มีปัญหาเกี่ยวกับรถยนต์ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์เบนซิน รถยนต์ดีเซลแบบนี้ เครื่องสั่นสะดุดกระตุกหรือมีอาการเบาดับ ถามตอบกันสดๆในรายการได้นะครับ เวลา ห้าโมงถึงหกโมงเย็น มีไลฟ์สดด้วยนะครับ ทางเพจ Facebook และทาง YouTube Channel ช่างดล Master Car แล้วพบกันนะครับ